สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยและพี่น้องสปป.ลาวด้วยนะครับวันนี้มีข่าวหลายพื้นที่วันที่ 12 เดือนธันวาคมปี 2023 นะครับ เมื่อวานนี้มีการสู้รบกันเกิดขึ้นในพื้นที่ทางรัฐฉานภาคเหนือนะครับทหาร TNLA หรือทหารตะอังก็ยังบุกโจมตีเข้ายึดฐานทหารมินองลายอย่างหนักนะครับที่อยู่ในเขตเมืองน้ำสั่นหรือเมืองน้ำคำมีการสู้รบกันเกิดขึ้นตั้งแต่ 9 โมงเช้านะครับประมาณ 2 ชั่วโมงด้วยกันทหารมินองลายที่อยู่ในฐานก็ยิงปืนใหญ่ตอบโต้ออกมาจากฐานนะครับแล้วทหาร TNLA ก็ใช้ปืนเล็กปืนน้อยบุกเข้าโจมตีกันอย่างหนักทั้งสองฝ่ายมีการเสียชีวิตกันเกิดขึ้นนะครับฐานที่ใกล้เคียงที่เกิดเหตุนะครับแล้วยิงปืนใหญ่ตอบโต้ออกมาจากฐานนะครับเพื่อจะช่วยเหลือพวกพ้องตัวเองที่รู้ว่าทหาร TNLA บุกเข้าโจมตีหรือเข้ายึดฐานนะครับหลังจากนั้นทหารมินองลายที่อยู่ในฐานประมาณ 40 นายสู้กับทหาร TNLA ไม่ได้นะครับต้องวิ่งหนีออกไปจากฐานนะครับแล้วทหาร TNLA เข้าไปเคลียร์ในพื้นที่ไปยึดอาวุธปืนกองกำลังทหารมินองลายไว้ได้จำนวนมากนะครับทั้งปืนใหญ่ปืนเล็กลูกกระสุนอาหารการกินทิ้งไว้อยู่ในฐานนะครับกองกำลังทหารมินองลายที่มีฐานอยู่ทางรัฐฉานภาคเหนือตอนนี้ทหาร TNLA บุกโจมตีหรือขับไล่พวกมินองลายให้ออกไปจากรัฐฉานภาคเหนือนะครับแต่กองกำลังทหารมินองลายก็ไม่ยอมง่ายๆนะครับใช้เฮลิคอปเตอร์ MI35 เข้ามาในพื้นที่นะครับยิงจรวดลงใส่บ้านเรือนพี่น้องประชาชนที่อยู่ในเขตเมืองน้ำสั่นนะครับมีไฟไหม้เกิดขึ้นหลายบ้านด้วยกันครับทำให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในเขตเมืองน้ำสั่นได้รับบาดเจ็บบ้านได้รับความเสียหายเกิดขึ้นหลายสิบหลังด้วยกันครับเนื่องจากกองกำลังทหารมินองลายใช้เฮลิคอปเตอร์กับเครื่องบินขับไล่บินไปบินมาอยู่เกือบ100 กว่ารอบนะครับ2 วันที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่ 10 จนถึงวันที่ 11 เมื่อวานนี้กองกำลังทหารมินองลายใช้เครื่องบินเข้าโจมตีอย่างหนักในเขตเมืองน้ำสั่นเมืองน้ำคำนะครับทำให้บ้านเดินได้รับความเสียหายเกิดขึ้นเวลาสู้รบกันที่ใดกองกำลังทหารมินองลายชอบใช้เฮลิคอปเตอร์กับเครื่องบินขับไล่เข้ามาโจมตีใส่บ้านเรือนพี่น้องประชาชนอยู่บ่อยครั้งนะครับพี่น้องชาวบ้านที่อยู่ในเขตเมืองน้ำสั่นถ่ายภาพวิดีโอไว้นะครับว่ากองกำลังทหารมินองลายกำลังใช้เฮลิคอปเตอร์โจมตีทหาร TNLA ที่อยู่ในเขตเมืองน้ำสั่นนะครับตอนนี้พี่น้องประชาชนบอกว่าให้ไปสู้กันที่อื่นนะครับอย่ามาสู้กันตามเมืองต่างๆทำให้บ้านเดินได้รับความเสียหายเกิดขึ้นนะครับแต่ทหาร TNLA ก็ยังปักหลักอยู่ตามหัวเมืองต่างๆแล้วบุกเข้าโจมตียึดฐานพวกมินองลายอยู่บ่อยครั้งนะครับทหารมินองลายก็เลยใช้เครื่องบินขับไล่ MI35 หรือ Y12 นะครับก็เลยโจมตีอย่างหนักวันนี้กองกำลังทหารมินองลายก็ยังใช้เฮลิคอปเตอร์เสริมกำลังเข้ามาอย่างหนักนะครับเพื่อเข้ามาในเขตเมืองน้ำสั่นทางรัฐฉานภาคเหนือหรือเขตเมืองน้ำคำนะครับตอนนี้กองกำลังทหารมินองลายเริ่มขนอาวุธเสริมกำลังทางเฮลิคอปเตอร์เข้ามาในพื้นที่ทางรัฐฉานภาคเหนือนะครับ คนที่ลำบากที่สุดก็คือพี่น้องชาวบ้านนะครับเนื่องจากกองกำลังทหารมินองลายส่วนมากจะใช้เฮลิคอปเตอร์ยิงจรวดใส่บ้านเรือนนะครับไม่ใช่ว่าไปยิงใส่ทหาร TNLA ที่มีอยู่ตามป่าตามเขานะครับกองกำลังทหารมินองลายก็อาจจะคิดว่าทหาร TNLA อยู่ตามหัวเมืองต่างๆก็เลยยิงจรวดลงใส่บ้านเรือนพี่น้องประชาชนได้รับความเสียหายเกิดขึ้นหลายสิบหลังด้วยกันนะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่เขตเมืองปะโคกูนะครับนี่ก็ยังมีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างดุเดือดเนื่องจากกองกำลังทหารมินองลาย พยายามจะขนอาวุธเสริมกำลังเข้ามาในพื้นที่นะครับมีรถขบวนประมาณ3ลำกลุ่มเยาวชนกลุ่มPDFท้องถิ่นใช้โดรนสอดส่องดูกองกำลังทหารมินองลายกลุ่มนี้ที่กำลังจะเข้าเมืองปะโคกูนะครับน้องๆเยาวชนใช้โดรนติดกับระเบิดนะครับในช่วงเวลา 9 โมงของวันที่ 11 เมื่อวานนี้ หลังจากกองกำลังทหารมินองลายเข้ามาถึงทางโค้งงอทางเข้าเมืองปะโคกูนะครับ แล้วโยนระเบิดลงใส่พวกมินองลายประมาณ3ลูกด้วยกันครับทำให้ทหารมินองลายบาดเจ็บไปหลายนายนะครับแล้วมีรถบรรทุกได้รับความเสียหายไป1คันนะครับกองกำลังทหารมินองลายที่ขนอาวุธอาหารการกินเข้ามาทหารประมาณ15นายนะครับวิ่งหนีออกไปจากพื้นที่แล้วทิ้งรถที่ได้รับความเสียหายเกิดขึ้นนะครับอาจจะกลัวกลุ่มปกป้องประชาชนดักซุ่มโจมตีตามข้างทางนะครับขับรถหนีไปได้2คันส่วนอีก1คันได้รับความเสียหายเกิดขึ้นแล้วทิ้งอาวุธปืนไว้ในรถจำนวนมากนะครับกองกำลังทหารมินองลาย พยายามจะเสริมกำลังอยู่ทุกวันนะครับเพื่อเข้ามาอย่างเมืองปะโคกูแต่กลุ่มเยาวชนกลุ่มPDFท้องถิ่นเคยประกาศเตือนพวกมินองลายว่าห้ามเสริมกำลังเข้ามาในพื้นที่ทุกเส้นทางแต่ก็ยังเข้ามาอยู่นะครับ น้องๆเยาวชนเฝ้าอยู่ 24 ชั่วโมงตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืนนะครับ จะไม่ยอมให้รถขบวนทหารมินองลายเข้ามาในพื้นที่ได้นะครับเวลาเข้ามาที่ใดชอบมาข่มขู่ข่มเหงพี่น้องประชาชนอยู่บ่อยครั้งนะครับน้องๆเยาวชนก็เลยใช้โดรนโยนระเบิดใส่พวกมินองลาย2พื้นที่ด้วยกันครับ เมื่อวานนี้ค่ายพวกมินองลายที่มาพักอาศัยอยู่ใกล้กับหมู่บ้านตูกูนะครับมีวัดแห่งหนึ่งแล้วมาพักอาศัยอยู่ประมาณ40กว่านายนะครับกลุ่มน้องๆเยาวชนกลุ่มพิเทพท้องถิ่นก็ใช้โดรนโจมตีใส่พวกมินองลายอย่างหนักนะครับ ทำให้ได้รับบาดเจ็บกันไปหลายคนนะครับแต่ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าทหารมินองลายเสียชีวิตไปกี่นายในพื้นที่เขตเมืองปะโคกกูนะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงนะครับศูนย์KNUบอกกับผู้สื่อข่าว ว่ากองกำลังทหารมินองลายมีค่ายใหญ่อยู่แห่งหนึ่งมาตั้งฐานอยู่ตั้งแต่วันที่ 17 เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับมาอยู่ประมาณเดือนกว่าๆกองกำลังทหารมินองลายมาพักอาศัยอยู่ในฐานนี้มีกันประมาณ30กว่านายนะครับ อาจจะกลัวทหารKNLAจะบุกเข้าโจมตีนะครับกองกำลังทหารมินองลายย้ายฐานออกไปตั้งแต่วันที่ 10 เดือนธันวาคมที่ผ่านมานะครับ แล้วทหารKNLAเข้าไปเคลียร์ในพื้นที่ต่างๆไปเจอใส่ฐานเปล่านะครับไม่มีคนอยู่ในพื้นที่ก็เลยเอาไฟจุดเผาฐานพวกมินองลายทิ้งเกือบทั้งหมดนะครับอาจจะมีการแจ้งเตือนมากับพวกมินองลายนะครับที่อยู่ในฐานนี้อาจจะไม่ปลอดภัยนะครับก็เลยย้ายไปอยู่รวมกันอยู่ที่อื่นตอนนี้ทหาร KNLA กำลังตามล่าทหารพวกนี้อยู่ที่กำลังย้ายค่ายเพื่อจะไปรวมตัวกันมากขึ้นนะครับถ้าปล่อยรวมตัวกันมากขึ้นก็อาจจะสู้กับทหารมินองลายไม่ได้นะครับตอนนี้ทหาร KNLA กับทหาร KNU กำลังสอดส่องดูกองกำลังทหารมินองลายเคลื่อนไหวอยู่ในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงนะครับย้ายไปย้ายมาอยู่บ่อยครั้งแต่เมื่อวันที่ 10 ที่ผ่านมาทหาร KNLA เอาไฟจุดเผาค่ายพวกมินองลายทิ้งเกือบ2ฐานด้วยกันครับที่อยู่ในเขตเมืองกอกะเละนะครับพี่น้องยังไงค่อยติดตามกันต่อไปนะครับถ้าเกิดพูดไม่ชัดหรือไม่สุภาพต้องกราบขออภัยพี่น้องทุกท่านทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับ